สวัสดีจ้า ช่องครัวน้องเนย มื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้า เป็นย่างปลาหมึกจ้า มื้อนี้เป็นหยังมันก็มีแบบหนวดมันบ่แม่
แม่น
จ้า เนยซื้อมา 140 จ้า โลหนึ่งจ้านี่ หนวดมันจ้า คลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องครัวน้องเนยจ้า คลิปนี้ก็มักกดไลค์ ถูกใจกดแชร์จ้า อันนั้นมันเป็นต้มไหมแม่ ว่าลวกกันบ่แม่
ลวก อันนี้ย่าง
อันนี้ย่างจ้า พอดีได้เหล็กปิ้งมาจ้า แล้วก็มีน้ำจิ้มจ้า น้ำจิ้มสูตรเด็ดน้องเนยเฮ็ดเองจ้านี่ เพราะว่าน้องเนยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งก็คือว่าเฮ็ดหลายเทื่อจ้า หลายคลิปแล้วจ้า ว่ากับคลิปอ้าย
มีไปย่างเลยเนาะ เดี๋ยวไป
จ้า ก็สิเอาไปย่างจ้า บัดนี้ปลาหมึก ผักก็สิเป็นผักสลัด ผักกะหล่ำจ้า ผักกาดบ่มีจ้ามื้อนี้ ส่วนจิ้มเนยสิบอกเทื่อนึงจ้า มีหยังแหน่
ไม่ได้ปาดบ่นี่ลูก
จ้า แล้วก็มาปาดจ้า บัดทีนี้ ปาดปลาหมึก ใส่เบิดบ่ได้จ้า ย่านมันนานสุก
จังซี่เนาะ
จ้า
ซ้ำเนาะ ซ้ำเนาะ
สิไปย่างกันเลยจ้า จ้า ก็มาขั้นตอนย่างจ้า บัดนี้ก็รอให้มันสุกจ้า จักนาทีก็มีดแม่
ย่างแป๊บนึง
โดนโพดก็บ่ได้จ้า มันสิแวบลงจ้า แม่น จ้า บ่แซ่บจ้า สุกพอจ้า พริกกระดำกินแม่
จ้า จักหน่อยมันกำลังดึง
มาใกล้ๆจ้า ให้สุกเลยบ่มีแม่ ไปตอนป้ากินเลยบ่นี่
แม่น
จ้า ตอนนั่งกินเลย คลิปนี้คลิปง่ายๆจ้า
นี่จะเบิ่งจักหน่อยก็ได้ สันเบิ่งตอนสีเหลืองอีก บ่ได้เอียบเด้นี่ เพราะว่าทีเด็ดบ่ได้น้ำจิ้มเนาะ
เมนูนี้ เอียบจ้า ล้าง ซื้อมาก็ล้างจ้า แต่บ่ได้เอียบ ล้างสะอาด
ทีเด็ดน้ำจิ้ม
ก็น้ำจิ้มรสเด็ดจ้า น้ำจิ้มนี่ก็สิใส่เป็นอันพริกจ้า ขาวไปเลยคือพริกสดจ้า พริกแดง พริกเขียว ไผมีก็ผสมใส่จ้า จั่งหน้าตางาม แล้วก็มีพริก กระเทียมจ้า รากผักชี น้ำปลา น้ำตาลปี๊บ ผงชูรสจ้า แล้วก็น้ำอุ่นจ้า น้ำกระเทียมดอง ก็สิประมาณนี้จ้า ไม่ใส่บักนาวจ้า ลืม
ใกล้แล้ว
จ้า เรียบร้อยแล้วก็สิไปนั่งกินจ้า นี่ก็สิถ่าให้มันสุกจักหน่อยจ้า
สวัสดีจ้า มื้อนี้กินย่างหนวดปลาหมึกนำกันเด้อ น้องฟางคือเสืออยู่วะ เฮ็ดจั่งใดเนาะ สิได้กิน สวัสดีครับ จ้า เมนูง่ายๆ แต่แซ่บๆ สุดยอด
สวัสดีจ้า พอขั้นตอนการกินแล้ว มาเลยจ้า มากินนำกัน เนี่ยพูดว่ามีด
บ่เนี่ย โต๊ะมันหนีแม่
โอ้ น้องเนยเห็นมีเพิ่นปาดจังซี่จ้า ล่ะสิแบบ ให้ปิ้งมันสุกไวจ้า นี่บ่มีแม่
แม่น
ให้มันปิ้งสุกไวจ้า
ตอนน้ำจิ้ม
ทาหนวดมันเลย เอาอีกละ
ฟางบ่ต้องตอนนี้สิบ่ย่อย
แม่ อีหยังมันนี่มีนี่
หนวด
นี่ไหม
โอ้ย ก็น้ำขามัน
กะหนวดมือมันจะมีน่ะจ้ะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ดจ้าน้องเนยเฮ็ดเองจ้านี่
ติดใจน้ำจิ้มหาแนวเห็ดจิ้มอยู่บ่เซา
จับ สมจ้ายังเกิดอยู่
เปรี้ยวๆหวานๆนิดๆน้องฟ้าคือเสยเนาะโอ้ตอนใหญ่โพด น้องฟ้ากินผักบ่ ผักใส่น้ำเด้อ
จ้ะ น้องเนยกินก่อนหมู่เลย ต้อง
กินเลย
จ้ะ คำต่อไป
โอ้
กินเล่นจ้ามื้อนี้บ่ได้กินใส่ข้าวมันเป็นแนวกินเล่นเนาะแม่เนาะ
กินผักก่อนเลย เคียงกันหมดเลย
สบายท้องจ้ะ
สุดยอดเลย
ครับ อ้ายเป็นไงแม่
ได้ไปหาถ่ายคลิปไม่นุ่งก็สั่น
ตัดผม
มาหรอบ่
เห็นมันว่าตัดผมมา
มาลืม
บรรยากาศคักจ้ะมื้อนี้ มีฝนตกช่วงหนึ่งจ้ะช่วงในสิเฮ็ดแหละจ้ะ
ปวดลิ้นหน่อย
สิเฮ็ดพอดีปึ๊บ ฝนก็เซาอะจ้ะ ครึ้มเบิดมื้อจ้ะมื้อนี้ ฝนสิตกแรง ตกค่อยๆคราวเดียวจ้ะฝน
ตรงนี้
อากาศเย็นจ้ะมื้อนี้บ่ร้อนปานใดจ้ะฝนตก ตกก็ตกคราวเดียวแม่เนาะ หมดแท้
อย่างน้อยๆกินได้
หมาบ้านเนยหลายจ้ะไผก็ขี่รถไกลไปไกลมาเห่าเบิดจ้ะ
น้ำจิ้ม
เสียอย่างเดียวเนาะเรือนอยู่ใกล้ถนนโพดเนาะ รถเลยไกลไปไกลมาเสียงดัง จ้ะ
มันสิหยับด้วยนะ เต็มปากเต็มคำกันเลยนะคำ
ไม่กินได้ทางนี้แม่ข้าวมันงาน
ครับ
จ้ะ
เห็นไหม หอมปุ๊บปุ๊บ
มึงกินได้ปะ
หายมันยังลูก
หืม
ดื้อบ่หมา
อืม
มึง
โอ้
ซื้ออันใหม่กันเจ้าไม้ละ10 บาทเนาะกินพูดละ <laughs> พออย่าอยากเลย
นั่งตรงไฟจ้ะ แมงได้หลายจ้ะช่วงนี้ เพราะมันตกแล้วเออแมงอย่างไรแมงเมาบ่
อ๋อนั่นเราเลี้ยงไว้แม่งมา
โอ้ไฟแมงพอได้ละแม่ แม่
ถ้ากินอยู่
หืม อุ้ยกินโดนค่ะ
ไปซื้อบลูทูธมาใหม่จ้ามึง 1,200
มาเปิดไฟแมงรอแมงอีซ่อนจ้ะแมงนั่นแมงนี่ไว้ได้ขายจ้ะ
จ้า เดี๋ยวเบิ่งมืออื่น
ไว้กินไว้ขาย
จ้า ถ้าบ่เปิดไฟร้อนได้กินก็ยากเนาะ มันได้หน่อย เออมื้ออื่นสิเป็นจั่งใด ได้เงินร้อยบ่
อืม
ลองลูก หืม นอน
อืม
ไปเอาเองเลย
โบเรียงเลยกับไป ย่างมือข้างนอกจ้ะหน้าบ้านแต่ว่าฝนได้ลิ้นจ้ะแม่เลยมาไว้หน้าบ้านในบ้านจ้ะ ก็ได้ปิ้งในบ้านเลยมึงโอ้ยหมาหยอกกัน หืมข้างนอก พาเครื่องเลยพา30เลยนี่
โอ้ยไงพูด
เอากินทำยังไงกันเนาะ
สามสี่ค่าคอเท่านั้นแหล้วเอาฉันพูดละ
แต่กินหลายที่เอาอะนะเข้าไหม
โอ้
เนี่ย เป็นคำเป็นคำเลย อืม แซ่บ
คนมาได้ไหม
จ้าบัดนี้ คำสองคำสุดท้ายจ้ะ แม่ยิ้มฟังมีแม่ฟังจับมาเร็วสู้เร็ว น้องฟังนี่เป็นจะอิ่มไว้แท้ ปุ๊บ จ้ะ อืม
แซ่บน้ำจิ้ม
กินยากปะ
มันเย็นหยาบลง
อืม
อืม
แต่กองเนี่ยมาถือกับปลาหมึกด้วยจ้ะ บุปลาหมึกไหนคือเมียตอนนั้น
ลำไส้บ่ดีกินอะไรอยากถ้ากินหลายอ้วก
จ้ะ อืมต้นเดี๋ยวกินเพียจ้ะต้นมากินแล้วครอบปลาหมึกจ้ะก็เรียกว่าเป็นหยัง
ฮะหืม
อืม มาแม่คำสุดท้ายเรียกเลย จากคำสุดท้าย
จ้ะ
ครับ
เอาทุกคำเลย
กินผักก่อน ที่เหลือเดี๋ยวมีแม่
เอาไปอ้าย
จ้า แล้วคลิปนี้พอสมควรแล้วจ้า เนยขอปิดคลิปเพียงเท่านี้จ้า เจอคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
ไปคือเก่าอีกแล้วจ้ะ
หากเนยเว้าบ่เพราะหรือว่าผิดพลาดแนว เนยก็ขออภัยจ้า ในคลิปนี้เลยจ้า เจอคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย